สวัสดีครับ ในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้ หน่วยของเราได้เปลี่ยนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใหม่ เป็นภาพที่พระองค์ท่านในฉลองพระองค์ ชุดทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทรงเครื่องยศจอมพลเป็นครั้งแรกในรัชกาล และในพระหัตถ์ทรงถือพระคทาจอมทัพภูมิพล ภาพนี้จึงเป็นภาพที่ดีต่อใจของพวกเรายิ่งนัก เพราะพระคทาองค์นี้คือพระคทาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยทรงใช้ตลอดรัชสมัย เป็นเสมือนคทาของพ่อที่เปี่ยมไปด้วยความหมายและคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพเคยมีแผนที่จะจัดสร้างพระคทาองค์ใหม่ เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ในวาระทรงขึ้นครองราชย์ แต่พระองค์ท่านก็ยังไม่ทรงโปรดให้สร้างถวาย พระองค์ยังคงใช้พระคทาองค์เดิม พระคทาของพ่อ อาจเพราะสายใยแห่งความรัก ความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างพ่อกับลูก ที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีต่อพระชนกาธิเบศรรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ทรงรัก เคารพ และดำเนินรอยตาม ด้วยหัวใจของลูกที่จงรักภักดีอย่างแท้จริง